สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ face shield กันนะคะ นี้นะคะเป็น face shield นะคะ ด้านบนเป็นผ้านะคะ ด้านหลังเป็น ยางยืดค่ะนะคะ ไว้ใส่ได้นะคะ ส่วนด้านข้างๆของแผ่นใสเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่เราเย็บเข้าไปนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คลุมได้ยาวด้วยนะคะ ผ้าเนี่ยจะทำให้ผ้าเป็นตัวซับเหงื่อของเรานะคะ มาดู เราจะมีอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้เป็นแบบผ้าที่เราเนี่ยก็คือเราตัดผ้าเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำแบบนี้กันนะคะ หรือมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแบบที่เราใช้ผ้ากุ้นนะคะ ผ้ากุ้นเนี่ย เอาผ้ากุ้นมากุ้นด้านข้างของแผ่นใสนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะนะคะ มาทำนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เราใส่ที่หัว ด้านหลังก็จะเป็นยางยืดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะคะ ส่วนตัวของยางยืดเนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นได้ตามขนาดของศีรษะของเรานะคะ ศีรษะของเราเนี่ยยาวแค่ไหนนะ ใหญ่แค่ไหนเราก็ตัดได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัดให้เล็กลงมากว่าศีรษะเรานิดนึง เพื่อมันจะได้พอดีกับศีรษะของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเรานะคะ จะไปประกอบไปด้วยนะคะ อันนี้คือยางยืด ยางยืดที่บ้านเรามีขนาดไหนเราก็ใช้ขนาดนั้นนะคะ นี่ที่บ้านตุ้มมีนะคะ แล้วก็ ยางยืดเนี่ยยาว สิบหก เซนนะคะ แล้วก็ผ้าเนี่ยกว้าง สี่ เซนนะคะ ความยาวเมตรยี่สิบเซนนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็น ผ้ากว้าง สิบสอง เซนนะคะ ผ้ากว้าง สิบสอง เซนเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นตัวคาดที่หัวของเรานะคะ โดยการพับครึ่งนะคะ แล้วก็ไปเย็บนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนอันที่เป็น สี่ เซนเนี่ย เราจะเอามาทำแบบนี้ค่ะ ทำเป็นลักษณะคล้ายๆผ้ากุลนะคะ ก็คือพับด้านข้างข้างละเซนนะคะ แล้วก็เอาเตารีดรีดไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เย็บกับ แผ่นใสนะคะ โดยพับครึ่งเย็บแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เราจะเอาผ้านะคะที่กว้าง สิบสอง เซนนะคะ มาพับครึ่งนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ เราเย็บทั้งผืนเลยนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านในออกนะคะ กลับด้านในอันนี้ออกนะคะ เมื่อเรากลับเสร็จแล้วนะคะ กลับผ้ามาเราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ พับมุมด้านปลายและด้านหัวนะคะ อย่างละเข้าไปอย่างละหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดเนี่ยมาร์กเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วด้านปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะเอา ยางยืดนะคะ ใส่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บยางยืดไว้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ เราเย็บยางยืดกับผ้าค่ะ นะคะ เย็บติดกันนะคะ นะคะแล้วก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ เย็บให้ยางยืดกับผ้าติดกันนะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้เป็นผ้าขนาดสี่เซนนะคะ ที่เราตัดออกมานะคะ เราก็ไปพับครึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างละเซนนะคะ แล้วเราก็รีดนะคะ รีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บนะคะ ด้านข้างของ ของแผ่นใสนะคะ เราจะมา ใส่แบบนี้นะคะ วางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เย็บด้านข้างของแผ่นใส นะคะ เราก็จะเย็บทั้งสี่มุมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บกัน นะคะ เรามาเย็บกันนะคะ ทั้งสี่มุม ใส่อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บกันค่ะ นี่นะคะ เราเย็บทั้งสี่ด้านเลยนะคะ อันนี้เราก็เย็บเสร็จทั้งเสร็จทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ เมื่อเราเย็บทั้งสองอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอานะคะ แผ่นใสนะคะ วางบนผ้านะคะ อ่า ให้ขอบนะคะ ขอบด้านล่างนะคะ กับด้านบนเจอกันนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็เอา เข็มหมุดนี่นะคะ มาร์กเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บนะคะ โดยที่เราจะให้ด้านข้างเนี่ยนะคะ เหลือข้างละหกเซนนะคะ เหลือไว้ข้างละหกเซนนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็เข็มหมุดมาร์กไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเย็บต่อนะคะ ไปเย็บแผ่นใสนะคะ กับผ้าติดกันนะคะ เราก็จะเย็บผ้ากับแผ่นใสติดกันนะคะ เย็บไปทุกอันเลยนะคะ เราจะเย็บไปแล้วก็เย็บกลับด้วยนะคะ เพื่อจะได้ให้ แผ่นใสนะคะ แน่นนิดนึงนะคะ โดยที่เราจะเย็บขยับมานิดนึงนะคะ ขยับเข้ามา จะเย็บเป็นสองเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเอา ยางยืดนะคะ ด้านที่เหลือ เมื่อกี้เราเย็บไปด้านแล้วใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะมาเย็บ ต่อด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ face shield นะคะ ที่เป็นผ้านะคะ เห็นไหมคะ ที่เป็นผ้านะคะ ด้านหลังก็จะมี ยางยืดนะคะ สวมเข้าไป นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ face shield ของเรานะคะ